ไงไปสวนนะครับ
นี่จะพาแม่อ้วนนะคะ เดินอ้อมก่อนนะคะ ก่อนจะไป เข้าป่า ยืดเส้นยืดสายก่อนนิดนึง <laughs> ดู
Warm up warm up
หน้าตาของเขามองหาแต่ต้นไผ่ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงหญ้าแม่กำไรนะคะ นี่นะคะ แปลงหญ้าแม่กำไรนะคะ
ครับ
ว่าจะ
เอาคะแนนมาให้ยาย
มาจ่ายคะแนนด้วยนะคะ แต่คุณยายน่าจะไม่ได้อยู่ที่สวนหญ้านะคะ นี่นะคะ แปลงหญ้าที่เราซื้อ นะคะ ให้กับแม่กำไร ขอขอบพระคุณคะแนนจากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อ้วนโดนทิ้ง <laughs> อ้วนโดนทิ้งแล้วค่ะ
อันนี้ก็ไม่เห็นคุณยายนะครับ นี่เดี๋ยวกลับ มาค่อยเอาคะแนนมาให้คุณยายนะครับ นี่ต้องเอาอะไรไปล่ามก่อนนะครับ
ไปล่ามป่าก่อน ไปไว้ป่า
อันนี้ก็เราตัดไปได้แค่5 แถวนะครับในแปลงใหญ่นี่นะครับ
นี่นะคะ แปลงใหญ่นี้นะคะนี่ ก็เริ่มตัดแล้วนะคะ
ไปกันต่อนะครับ
ไปกันต่อเลยค่ะ
ค่อยกลับมาหายายครับ
ตรงไหนก็เป็นที่กินของเขาหมดนะคะนี่
อันนี้แล้วก็เดินเลาะหากิน ทั่วนะครับ
ไปค่ะ เราไปต่อกันที่ป่าเลยนะคะ กลมจนจะกลิ้งอยู่แล้วนะนี่เอ้ย
ถอยไป ถอยไป
เนี่ยมาถึงป่าแล้วนะคะ
ถอย
ตอนนี้ก็คือ
ถอยไป ถอยไป
จะถ่ายรูปก่อนนะคะ อันดับแรก ยืน action เป็นหุ่นสวยๆนะคะ ดูท่า action ของเขาละ <laughs> เหมือนหุ่นยนต์มาก เอาเปลี่ยนมุมแม่กำไรเปลี่ยนมุม
เอาเอา เอา
โอ้ยเบรกเกือบไม่ทัน <laughs> โดนสั่งห้าวเบรกเกือบไม่ทัน ตัวนี้กลมจนจะกลิ้งได้นะคะตัว ตอนนี้ก็คือ ปลดอาวุธนะคะ ลงมากองไว้ข้างล่างหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เดินตัวเปล่านะคะ เดินตัวเปล่า มาแล้วนะคะเนาะ เอา action อีกหนึ่งทีค่ะ ดู action ของเขา <laughs> action เข้าหาต้นไม้อย่างแรง <laughs> แม่กำไรก็จะรู้มุม pose ของเขานะคะ นี่นะ มุม pose อีกมุมหนึ่งอาคา <laughs> มุม pose นะคะ
เออนะ
ดูนะคะดู วันนี้อาบน้ำมาด้วยนะคะนี่ ถูแบบเต็มที่เลย กินน้ำอาบน้ำมาเรียบร้อยนะคะวันนี้ เอาหลบก่อนหลบก่อนกำลังจะถู
มามามา เออ
เอ๊ะคนกำลังจะถูไม่เรียกทำไมนี่ขัดใจจริงๆเลย
มา
<laughs>
อีก เดินหน้ามา เดินหน้ามา ยกขาใส่เร็ว ยกขาใส่นี่
โอ้ยโมโห
ยกขาใส่
บ่นอีกแล้ว
ยกดีๆขานั่น ยกใส่ดีๆมันจะขาน่ะยกใส่
<laughs> บ่นให้กันแล้วนะคะเนี่ยบ่นให้กันแล้ว ปกติเขาจะใส่ให้เอง วันนี้ก็ให้ใส่ <laughs> เอาดินใส่ไปหนึ่งที คนสวยอารมณ์เสีย
เอ็กนะครับเอ็กนะครับใส่แน่นมากนะครับ
คนสวยอารมณ์เสีย นี่ <laughs> มีจังหวะจ้องตากันด้วยนะ จ้องตา ค่ะก็
นี่นะครับ
จะมาจ่ายคะแนนค่าแปลงหญ้านะคะ
ค่าแปลงหญ้านะครับขาด
ให้กับคุณลุงเอาไว้ไปให้คุณยายนะคะคุณยายแกไม่อยู่
นี่นะครับขาดอีก 4,500 นะครับก็เราก็จ่ายครบแล้วนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบัคุณครับ
คร บ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็คุณแม่เมย์นะคะที่เข้ามาช่วยซื้อหญ้านะคะให้กับแม่กำไรนะคะ
ขอบคุณคุณแม่เมย์มากๆเลยนะครับแล้วก็คุณแม่อีกหลายท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุน
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่าแปลงหญ้านะครับนี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
เขาก็จะกลับไปทางเดิมนะหนู ไปแล้วตามทางเดิมนะคะหนูกลับไปทางเดิม อันสินก็จะไปแก้เชือกนะคะ แม่กำไรก็เดินไปทางเดิมนะคะนี่ เดินย้อนสอนนะคะตามรูเดิมนะคะเพื่อที่เชือกจะได้ไม่พัน เป็นช้างที่ ฉลาดนะคะนี่ โอ้โหดูข้างในนี่สิคะแปน โอ้สงสัยเข้ามานอนอยู่ข้างในนี่ด้วยแน่เลย โอ้ยรอยผู้ใดมาขุดหลุมเนาะนี่เนาะ นี่นะ
มาแล้วมันทางเก่าแล้วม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 าแล้ว มาแล้วมาแล้วทางเก่าแล้ว
นี่ทางที่เขาเข้าไปนะคะนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คอยดูนะเขาจะออกมาทางนี้ไหมเนาะ
มาแล้วมาแล้วทางเก่าแล้วทางเก่าแล้ว
ดูเขาดูก็ดึงเชือกมาด้วย โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเร็ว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 
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นมาแล้วครับ
มาแล้วมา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  ขับก่อนนะขับก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะสวยๆโอ
ขับก่อน ขับก่อนนะขับก่อนนะขับก่อนนะขับก่อนขับดีๆ
้ย สดชื่น
ขับแล้วครับ ขับก่อนแล้วขับไปดีไม่ลำ ครับ นี่
เดี๋ยวก่อนสิ
ขับอ่ะครับ
อ้าว ค่ะวันนี้เราก็ได้ไปจ่ายคะแนนนะคะค่าแปลงหญ้าให้คุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะโดยจ่ายไว้ที่ลูกของคุณยายนะคะเนาะเพราะว่าคุณยายไม่อยู่นะคะ
ครับ คุณยายแกป่วยนะครับ
ค่ะคุณยายแกป่วยนะคะก็เลย
นอนโรงพยาบาลนะครับก็เลย
จ่ายไว้นะคะกับคุณลุงเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆคะแนนนะคะที่ร่วมอุดหนุนแล้วก็ขอบคุณแม่เมย์นะคะแม่
ให้ กับ แล้วก็ แม่อภัยแล้วก็
ทุก ค่ะแม่อำไพด้วยแล้วก็แม่ทุกๆท่านนะคะที่
ทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่ได้ เอ่ยนามนะคะหูยมีเสียงด้วย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รักและห่วงใยแม่กำไรนะครับ
ไหน ค่ะที่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาอุดหนุนนะครับนี่ผลไม้
ทำบุญ นะคะทำบุญ
ครับเลี้ยงแม่กำไรนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะคร
จนัได้คะแนนจ่ายค่าแปลงหญ้าสำเร็จนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไอ้ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
บ ครับเร็ว
ส่งเสียงนะคะส่งเสียงเอ้ยน่ารักจังเล
ครับ ครับ
ยเอาอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ
ครับเร็ว
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย บอแมนเหมือนวงนึงน่ะ
ครับเร็วเสียงเร็ว เสียง เสียงเสียง
เย้เก่งจังเลยไป อ่ะเรากลับบ้านกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับก่อนนะครับอีนี่
เอาเสียงด้วยเสียงด้วยเอาไหมเสียงด้วยเสียง
ครับ ครับเร็ว
เร็ว
ครับ ป้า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 
เหมือนบ่นอะไรอยู่คนเดียว
ป้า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 มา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 
<laughs> ป้ากลับบ้านกันดีกว่า
ไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง